แบบตัวโก่งเลยนะว่า จะใช้งานได้ไม่ได้นะเรียบร้อยดีนะพี่อ้วน คิดว่าโอเคแล้วนะมันเกิดจากอะไรครับเดี๋ยวผมไปคุยกับคุณที่ข้างหน้ากันแล้วกันนะตอนนี้
14:59 น.พักสักครู่ครับ
ก็คุยกันทุกวันค่ะ
ออกคุยกันทุกวันนะแล้ว
พี่เขาไม่ได้ฟังรายการอาจารย์
ดีแล้วถ้าเขาไม่ฟังอะดีแล้ว
นะ
แล้วยังไงพี่แล้วพี่เขามาจากสระบุรีมากรุงเทพวันไหนล่ะ
แต่หนูว่าเป็นแฟนคลับอาจารย์ วันเสาร์บ่ายๆค่ะ
วันเสาร์ที่เท่าไหร่ล่ะ
วันเสาร์10 20ค่ะวัน
อ๋อวันเสาร์ที่
20ที่เพิ่งผ่านมา
วันเสาร์ที่20แล้วยังไงแล้วได้คุยกันแล้วยังไง
ค่ะ ไปวันเสาร์21ค่ะ21
วันเสาร์ที่21พฤศจิกา
ค่ะ 20โหจำวันไม่ได้เลยหนู
แล้วคุยกันว่าไง
ก็ไม่ว่าไงค่ะก็เลยแบบว่าความรักน่าจะสุกงอมแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่าเออเออ
ค่ะ
แล้วพี่เขาว่าไงพี่เขาว่าไง
เขาก็ไม่ว่าไงค่ะ
เขาไม่ว่าไงเขาไม่ได้พูดอะไรเหรอ มาเจอคุณแล้วไม่ได้คุยอะไรกันเหรอตกลงคุณคุยกันหรือเปล่า
<laughs> มันก็ มีอย่างอื่นเลยไม่ได้ค่อยคุยกัน
อ๋อมีอย่างอื่นไม่ได้ค่อยคุยกันเหรออ๋อมีอย่างอื่นคืออะไรมี something
ใช่ค่ะ
เออแล้วตกลงที่คุณสงสัยเนี่ยหายสงสัยไหม
นี่นะคะหนูโทรมารายงานว่าใช้ได้ หนูจะบอกให้หนุ่มๆที่อายุ65 66ภูมิใจได้ว่ามัน work อะไรนะคะอาจารย์พูดว่า junction
เออ ฟังก์ชันยังทำงานได้ยังทำ
ทำงานได้
ตกลง
เปลี่ยนหลอดไฟได้
เปลี่ยนหลอดไฟได้นะแล้วตกลงว่า
แอร์เย็น
เออแล้วตกลงว่า อะไรล่ะ เออ
จริงๆอาจารย์เปลี่ยนไปจัดรายการตอนนี้คุยได้คุยแบบรายการการเงินอาจจะเงินไม่ค่อยดีใช่ไหมคะช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นจัดรายการ
ตอบปัญหา
อาจารย์วีระ
ตอบปัญหา
ตอบปัญหา
ตอบปัญหาอันนี้ไม่แล้ว
ได้เลย
สรุปสุดท้ายเนี่ยนะ เออ
ค่ะ
วันที่21
ค่ะ
เออพี่เขามาค้างที่คอนโดเราไหม
ค่ะ
ครับ
คืน21 22อะไรเงี้ย23กับ24ค่ะ
ตกลงมาอยู่กับเรา4 วันเลย
3 วัน
3 วันนะโอ้โห
22 23ใช่ค่ะ
ตกลงใช้งานได้ดี
ใช้งานได้ดีค่ะ
แสดงว่าที่คุณเป็นห่วงนี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ใช่
เราวิตกกังวลไปเอง
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เราวิตกกังวลไปเอง
แต่ว่า
อืม
ก็มันก็จะไม่เหมือนวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนดูแลกันช่วง
เข้าใจ อืม
ช่วง ดูแลกันเข้าใจกันมากกว่าไม่ได้หวือหวาแบบ
อืม น่าไม่ได้หวือหวาไม่ได้
เหมือนวัยรุ่นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการคุยหรือว่าการเริ่มหรือว่าการพูดคุยกันเรื่อง การคบหาดูใจกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการดูแลกันมากกว่าปรึกษา
อืมอืม อ่าคราวนี้พอหลังจากนี้แล้วพี่เขากลับ ไปสระบุรีวันที่23นะ23หรือ24ที่พี่เขากลับไปแล้ว ฮัลโหล
ค่ะ
ตอนนี้พี่เขากลับไปแล้วแล้วตกลงเรายังไงจะยังไงกันต่อครับจากนี้ไป
ก็หนูบอกว่าดูกันปีหนึ่งหมายถึงว่าช่วงนี้ ลูกชายยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยค่ะลูกชายหนูยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยของพี่เขาจบแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็หนูก็อยากมีเวลาให้ลูกชายก่อนเราก็จะโทรคุยโทรหาแล้วก็ วันหยุดก็มาเจอมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
แล้วก็ช่วงปีใหม่ก็น่าจะแนะนำให้รู้จักกับลูกชายอะไรเงี้ยค่ะลูกชายเขาโอเคมีพี่สายหนึ่งที่เขาเป็นห่วงใช่ไหม
โอ้ก็ อ่า
ลูกชายโอเคเขาบอกว่าถ้าแม่มีความสุขอะไรมีคนดูแลก็แล้วแต่แม่ละกันอะไร
เออเขาก็ไม่มีปัญหาว่างั้นเถอะ
ค่ะเพราะหนูก็จะดูกันเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็วัยรุ่นแล้วเขาก็จะคุยกับเพื่อนเขาเยอะกว่าเล่นเกม
อืม อืมอืม
การบ้านเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคราวนี้ว่าเรียกว่า
เขาก็บอกว่าแม่ก็ต้อง
เรียกว่าผ่านจาก
สอนแม่
step แรกละ step แรกคือว่าไม่มีอะไรกันตอนนี้มีอะไรกันแล้ว
<laughs>
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วคราวนี้การมีอะไรกันเนี่ยมันมีข้อผูกพันอะไรไหม
ค่ะ ก็เหมือนคราวนี้มันก็เหมือนคุยกันได้ทุกเรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะต่อไปก็อาจจะอ่ะอืม
ก็มีการ plan ถึงอนาคตมากขึ้นว่าเอ้ย ปีหน้าถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะไปอยู่ด้วยกันที่ไหน
เออ
เราจะใช้ชีวิตด้วยกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เออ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 
ค่ะ
เอาผมถามเป็นความรู้นิดนึงอะ
ค่ะ
ประสบการณ์ครั้งแรกของคุณ กับประสบการณ์ครั้งเนี้ยต่างกันเยอะไหม
เยอะมากค่ะอาจารย์
เยอะมากนะเยอะมากนะอืม
ค่ะเยอะมากเพราะว่าครั้งแรกเราครั้งแรกหนูแต่งงานครั้งเดียวแล้วก็แยกกับสามีเสียเลิกกันก่อนนะคะแยกกันก่อนแล้วก็สามีก็เสียชีวิตไปอะไรเงี้ย
อืม อืม โอ้โห
มันเป็นเด็กๆอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วเราก็จะไม่ค่อยเห็นค่าของความรักเท่าไหร่เพราะเราโลกสวยเราแบบเหมือนเป็นกลีบกุหลาบอย่างเงี้ยอาจารย์เราก็จะคาดหวังสูง
อ่าอ่า อ่า
ว่าทำไม ทำไมไม่กลับบ้านเราเหนื่อยแล้วนะทำไมไม่ช่วยกันดูลูกทำไม
อืมอืม
รายได้แค่ทำอะไรเรามีแต่คำถามแล้วเหมือนมีแต่ข้อเรียกร้องอะค่ะเราไม่ได้ใส่ความรู้สึกไปว่าเออเขาก็ต้องมีเพื่อนมีสังคมของเขาอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ อืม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 
เราน่าจะคิดแต่ในมุมของตัวเองแล้วก็ เราก็มองแค่แคบๆว่าชีวิตครอบครัวมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้พอหลังจากที่ผ่านการทะเลาะกันแล้วก็แยกกันแล้วก็ผ่านการอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เห็นค่าของคู่ที่จะอยู่กับเรามากขึ้นว่าเราต้องการ คนที่เขาเข้าใจเราแล้วก็คุยกับเรารู้เรื่องหรือว่าเราก็ฟังที่เขาพูดรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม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 อันนี้ไม่มีช่องว่างช่องว่า ไม่มีช่องว่างระหว่างวัยใช่ไหมระหว่าง50กับ67เนี่ย
อืม ไม่รู้คนอื่นยังไงนะคะแต่ว่าหนูชอบหนูรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดว่าเขาจะนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้หวือหวาสมมติอย่างหนูไม่ได้รับสายไม่ได้รับโทรศัพท์หรือไม่ได้ตอบกลับอะไรเงี้ยค่ะอ่านไลน์แล้วหนูไม่ได้ตอบอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นแฟน ที่อายุเท่ากันที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยเขาก็จะโวยวายทันทีที่หนูรับสายหรืออะไรเขาทำไมไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
บ่นเยอะๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะนิ่ง
อืม อืมอืมอืม
นิ่งกว่าใจเย็นกว่า
อืมอืม
สุขุมกว่าเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่อยๆ ค่อยๆพูดอะไรเงี้ยเป็นห่วงนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเคแล้วเอา
ส่งสติกเกอร์มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่บ่นแต่เขาจะบอกว่าเขาจะให้เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คุยกันง่ายขึ้น
เออเออเออ อืมอืมอืม อืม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 เอาเป็นว่า
พอบ่นแล้วเราก็ไม่ได้ตอบ
เออ เออ
<laughs> ก็กลายเป็นทะเลาะกันทั้งที่เรื่องมันบางทีมันไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอาเป็นนี้ถามสุดท้ายเลย สรุปความมันซาบซ่านไหม
หนูชอบนะคะ
ไม่มันซาบซ่านไหมมันซาบซ่านไหม
หนูชอบ ต้องตอบว่าซาบซ่านเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ถามดูไงอย่างนี้เราไม่รู้ไงเพราะว่าการคาดหมายของแต่ละคนไม่เท่ากันนี่เราพูดถึงเรื่องเซ็กนะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นแล้วนะ เพราะคุณพูดเรื่องนี้คุณเป็นคน kick off เรื่องนี้ตอนแรกว่าคุณบอกว่าคุณกลัวจะมีปัญหานี้ใช่ไหมนี่ผมก็ถามคุณบอกว่าไม่มีปัญหาเปิดหลอดไฟได้เปิดแอร์ได้นะเปิดตู้เย็นได้ทุกใช้งานได้ดีเลยคุณบอก
ตู้เย็นนะ <laughs> ตู้เย็นใช้งานได้ดี
จะบอกว่าตู้เย็นแช่เย็นแข็งก็ยังไง ก็บอกว่าเปิดไฟติดตู้เย็นแข็งอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าในแง่รสสัมผัสเราโอเค
ค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเช้าเย็นอะไรได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องมีเว้นระยะค่ะ
อ่าอ่า เอาเป็นว่า
แต่ว่าโอเค่
ที คุณอยู่
แล้ว หนูก็แอบพูดถามพี่เขาอะว่าพี่ทำได้ทุกวันหรือเปล่า
เออ ทำไมนะ
<laughs> เขาบอกว่าเออถ้าวันเว้นวันก็ได้อยู่
เออ
หรือว่าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยถ้า
เออ เออเออ เออเออไม่แล้วที่ผ่านไม่แล้วที่ผ่านมาที่เป็น
อันนี้มันใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ถ้าอยู่ด้วยกันก็อาจจะเป็นเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย
เออ แล้วที่ผ่านมาที่เป็น first contact อะนะ21 22 23เนี่ยทุกวันเลย
ค่ะ <laughs> ทุกเย็นแล้วกันค่ะทุกเย็น
โอเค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 ก็ไม่แสดงความยินดีอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่คนเขาอยากรู้แล้วก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
<laughs> ค่ะ ปัดจัดตังค่ะอาจารย์ปัดจัดตัง
เออปัจจัตตังปัจจัตตังใช่ถูกต้องต้องปัจจัตตังงานนี้ต้องปัจจัตตังนะ รู้ได้ด้วยตัวเอง คนอื่นไม่รู้ได้นะเออ
ก็ ใช่ค่ะก็แสดงว่าหนุ่มๆอายุ60 70ก็ดูแลตัวเองก็จะแข็งแรงค่ะ
เออ เออเออ
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
โอเค โอเค <laughs> ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
อันนี้เป็น episode 2